ขอฝากไว้ไหนหัวใจเราคือเก่าขอฝากไว้ไหนหัวใจเราคือเก่าไรน้ำห่วงแม่เจ้าบ่กินข้าวดอกพาพาเดี๋ยวลุงป้าจะพาใจอย่าลืมลงคอยดูยังคง จงใจแม่ บ่มีสิน แม่ที่นี่คือแม่อะไรจ๊ะแม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย เฮ้เฮ้ ลืมกันลืมละเอ่ยที่เขาสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่ากังวลเมื่อใจจริงน้องก็ต้องเป็นแม่ห้างน้อยบ่ปล่อยอีกซอยจะไปกันต่อเลยอกหักที่น้องบอกกลับใจโอ้ยแน่แน่แม่ห้างยังเฮาจึงได้แต่ความสงสารตัวเองที่ผ่านมาจากท้อแท้อย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถูกผมเฮงเพราะเป็นแม่ห้างอย่างที่บ่จริงบ่จังบ่แน่บ่ปังคือคำคำขานแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยลอยวัน โอ้นาที่ไอมาอาตาแค่ละวันละกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห่างนั้นบ่ได้เป็นห้องอยู่ไม่อายบ่สู้กันตาลอยที่ไอมาจะจอยลอยคำว่าจริงตายานไอตรงแม่ห่างไทยตะกว้างบ่มาคำละคำเอ่ยบ่มาดังเอ่ยเคยบอกเคยผ่านตัดสินใจลองกันใจที่รอโอ้พี่น้อยยอมพลังยานมันตรงนั้นเปิดเผยแค่เนื้อชนิดแก่เสือบอกกันกับข้าก็ตกสการอากาศสอนหุบปากกำลาที่บอกกันดอนไม่พี่ก็นอนดอกลาอยากลองอย่าลืมอย่ารอก็ขอไปเป็นผู้ซักก็ขอกับน้องอีนางผัวตัวนองมีตัวคนเดียวหันไปตีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นมาเปรียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นมาซูนทิ้งกันโอ้นาอันแม่หางว่านั่นละพาลูกมาโดนดาวคนที่ละเป็นโสดมาเป็นที่ความเปรียวเลยยังมีบ้างครั้งเดินทางมาผัวแฟนมาลำบุรูปดอกอักคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกอักคันได้ออกได้ออกได้ออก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  คันได้ออกจะจำเป็นดังข้าก็บอกแค่นั้นแล้วที่มาแนวกับแม่ห่างขึ้นนา เอาแม่สู้เขาแม่แม่ เด้เด้ เด้ อยากลองอย่าลืมอย่ารอก็ขอไปเป็นผู้ซักก็ขอกับน้องมีลาผู้ว่าตอนนอนมีตัวผู้เดียวหันมาตีมาห้างว่าเหี่ยวมาเล่นมาเปรียวก็จากกันมาแน่พ่อคุณมาเล่นมาซูนทิ้งกันล่ะ โอ้นาอันแม่ห่างว่านั่นละพาโลกมาเดิมเดิมคนที่ละเป็นโสดมาและที่ความเดียวและนี้ยังมีบ้างนางเดินทางมาพ่อแฟนมาลังบรูปลองอักขันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกอักขันได้ออกได้ออกได้ออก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  คันได้ออกจะต้องเป็นดอกหากระบอกแค่นั้นแล้วที่มาแนว กับแม่ห้างเถิดนา ขอบคุณค่ะ เสียงมาว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ โอ้เนาะ คนคือหลายเด้อพ่อ คือหลายเด้อจ้า
คนน่ะ ถามทั้งหมดแต่ว่ามาถาเบิงอุ๋งอิงพะนาวา
แม่ โอ้ยแม่น โอ้เขามาเบิ่งเจ้าว่าสันนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
พ่อเป็นตาดีใจนะหล่ะเนาะ
แมนค่ะโอ้ยจังสีให้มาเล่นซิปมือลูกกะมาแล้วแนวนี้
เออ นี่
แต่สิว่าจังสี
ปั่นไปบ้านนั้นบ้านนี้แน่
แมนค่ะ
มึกเงินยามพี่น้องอยู่ทางอำเภอรองคำมืออื่นเขา อื่นเขาไปใส่ก่อนลูก
เขาสิไปใส่ก่อน
มืออื่นเขาสิไปภูเวียง
<laughs> โอ้ยพ่ออย่ามาถามคิวงานน้ำหนูเด้อ
สิยัง
แต่ขนาดเรียนหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นอยู่ใส
วาย มาสั่งวาสนิทเป็นเล็กๆน้อยๆมันสิหลงหน้าหลงหลังแต่บัดนี้
หลงอีหลี
เออ
จันสิว่าบอกเอาสบู่ไปใส่ไว้ในตู้เย็น
<laughs> ดีบ่ใส่ตู้เย็นไว้ เออเอามืออื่นสิไปใส่ก่อนลูกมืออื่นได้ยินข่าว
มื้ออื่นไปอัดเสียงค่ะ
ไปใส่เสียงนะครับวันไปใส่แล้วกับเพลงไม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิงแต่ว่าฝากไว้สักก่อนมือนี้
ใส่เสียงค่ะ แม่นค่ะ
เอ่อปล่อยเมื่อวานนี้เนาะนะครับครบรอบเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับกับงานเพลง
ทั้งบาปทั้งกินหอด
งานเพลงของ
พี่เหมียว
สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ายลำเพลินนี่ได้ก่อนฝากไว้กับพี่กับน้องและน้องอุ๋งอิงงานเพลงนี้ฝากไว้กับพี่กับน้องเป็นจังหวะ
ลำเพลินค่ะ
ขอฟังจังน้อยหนึ่ง
ไหนเดียวกันว่าพ่อ
น้อยเดียวน้อยเดียว
ยังอ่อนแล้วล่ะพ่อ
ละถึงแล้วยังอ่อนน่ะ
ยังอ่อนความหักละลายไปซ้ำขึ้นไม่ใจบ่ทันพอแล้วถ้ามาหน่อยหนึ่ง
หน่อยกันหน่อยพูด
เอาบอกว่าหน่อยหนึ่งเนาะก็เอาสนิทตัว
จักทอนแน่สนะเออจักหาบาทแน่สนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ยังอ่อนความหักละลายไปซ้อขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกังกอจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกังกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจอีลายังพองยังแดงสองแก้มก็ยังเป็นเป็นแสงหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพู ขอบคุณค่ะ
เพิ่นคือสิดีใจครับเนาะ
ยังบ่
ผู้ทางหลังบุญ
ใส่
นั่นดิ
อยู่ใส่
ลอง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 ไม่เบิ่งเปียง
ยังอ่อนความหักละลายไปสาวขึ้นมาใจบ่ทันมีห้อย เอาแล้วออกไป จังไดลงไปล่ะคือสิได้ขึ้นมาอีกเหรอ
เอาอย่างสิแล้วจอบเบิ่งลูกสาวว่าเศร้าจังเดือดจ้ะ
ป้าพ่อหนูคือสะออนเป็นทางแท้
เอายังว่าหลายโอ้ยหายก็ปิดฤดูกาลยังว่า
เออ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะที่มาให้กำลังใจละกามาฟังเสียงเป็ดเนาะ ปล่อยเป็ดแล้วได้อหันน่ะ
ขอบคุณที่พอถาวรเด้อนะครับพร้อมลูกสาวเพิ่นอยู่ทางเมืองนอกบุล่ะนะครับเป็นเจ้าภาพจ้างสาวหน่อยเป็นแพงขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านกฐินสู้ปู่สุคนพี่น้องทั้งตำบลเทพาไลพี่น้องชาวอำเภอคงและพี่น้องบ้านไกลและเชียวพี่น้องชาวโคราช
ขอบคุณค่ะ แม่นค่ะ
โคราชบ้านเองพูดเป็นไหม
โคราชบ้านเอง
ใช่เอาส่งงานเพลงต่อบัดที่นี่
แม่บุษบาจ้า
ไปไหนเหรอ
ไปหาแม่บุษบาก่อน
แล่งตายแล่งตาย
แล่งตาย
จ้ะ
ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้าเด้อ โอ้ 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 ฮะโอ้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  โอ้ บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม พลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดม ทั่วทางฟ้า พิเศษพิเศษไปรุ่นด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขหลายๆได้แม่เด้อ เฮ้เฮ้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทางฟ้า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ต้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป